กล้วยไม้นะคะ ใบเขียวต้นอวบมากๆนะคะ ออกดอกแล้วจ้า เห็นไหมคะ ออกหลายรอบแล้วนะ ว้าว แคทริยาบานแล้วจ้า ดอกใหญ่หอมมาก ต้นไม้โตเร็วเร่งดอกกันแบบง่ายๆค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อีกเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ วันนี้มีสาระดีๆ มาแนะนำคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับกล้วยไม้ค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนที่ปลูกกล้วยไม้แล้วไม่มีดอกนะคะ ต้นไม้แข็งแรงรากแห้ง มาชมคลิปนี้มาทำพร้อมกันนะคะแม่จิ๋มใช้มาแล้วแหละ แค่เดือนละ1ครั้งค่ะ คุณผู้ชมไม่ได้ให้บ่อยเลย เป็นปุ๋ยชั้นเลิศเลยนะคะ เหมาะสำหรับการบำรุงเร่งกล้วยไม้ให้ออกดอกต้นแข็งแรงใบเขียวงามค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาคู Channel ด้วยนะคะ ไปค่ะแม่จิ๋มทำยังไงนะคะคุณผู้ชมพร้อมหรือยังเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมวันนี้นะคะ ก็จะมีแมสนะคะ คุณผู้ชมใช้แมสใหม่ไปเลยนะคะ หรือว่าถ้าเป็นแมสเก่าก็ต้องซักทำความสะอาดให้ดีค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเปลือกกล้วยนะคะนำไปตากแห้งก่อนนะคะ ในเปลือกกล้วยเขาก็จะมีฟอสฟอรัสโพแทสเซียมไนโตรเจนนะคะ ซึ่งเร่งดอกเร่งผลได้เป็นอย่างดีทำให้พืชแข็งแรง โดยเฉพาะไม้ดอกนะคะ จะทำให้ไม้ดอกนี้มีสีสันสวยงามดอกใหญ่มากๆเลยค่ะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ก่อนที่จะนำมาใช้เพื่อที่จะให้ย่อยสลายได้ง่ายพืชนำไปใช้ประโยชน์ได้เร็ว แล้วก็สะดวกค่ะ ต่อไปค่ะผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะกรดอะมิโนค่ะคุณผู้ชมดีต่อระบบรากนะคะ ใช้เร่งรากดีมากๆเลยนะคะ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอนสีไม้ดอกไม้ผลได้หมดเลยค่ะ ทำให้รากเดินดี โตเร็ว ต้นไม้ก็จะแข็งแรงค่ะ ต่อไปค่ะ เปลือกไข่นะคะคุณผู้ชมนำไปล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วก็นำไปตากแดดค่ะ ตากแดดทำไมนะคะ เพื่อให้เขากรอบนั่นเองเวลาเราบดเราตำนะคะ จะได้ละเอียด พืชเขาก็จะนำไปใช้ได้เร็วและสะดวกเห็นผลไวนะคะ และที่สำคัญดึงกรดกำมะถันนะคะ ออกมาจากเปลือกไข่นั่นเองนะคะ เพื่อกำจัดป้องกันพวกศัตรูพืชต่างๆหนอนแมลงได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ มาลงมือทำกันเลยนะคะตำเปลือกไข่นะคะ ให้ละเอียดเท่าที่สุดจะละเอียดได้เลยนะคะ หรือคุณผู้ชมมีเครื่องบดก็บดปั่นได้เลยค่ะ ตามสะดวกเลยนะคะ ได้แล้วนะคะคุณผู้ชมนี่ให้ละเอียดประมาณนี้ก็ได้นะคะแล้วก็เทใส่ภาชนะเลยค่ะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ เปลือกกล้วยที่ตากแห้งนะคะคุณผู้ชมก็ใช้กรรไกรตัดเป็นชิ้นเล็กๆหรือว่าใส่เครื่องปั่นไปเลยค่ะ โอเคได้แล้วค่ะ ได้ส่วนผสมเรียบร้อยนะคะทีนี้เราก็มาดูอัตราส่วนกันนะคะเปลือกกล้วยตัดเป็นชิ้นเล็กๆนี่นะคะประมาณ1ถ้วยนะคะแล้วก็เปลือกไข่ที่บดนี่นะคะประมาณ 2-3 ช้อนได้เลย กะเอาก็ได้ค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องเป๊ะนะคะ ถ้ามีพืชเยอะคุณผู้ชมก็ใช้เยอะกว่านี้ได้นะคะผงชูรสนะจ๊ะสักประมาณครึ่งช้อนแกงค่ะหรือ1ช้อนชานะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลย นี่เป็นปุ๋ยชั้นเลิศชั้นเยี่ยมเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับบำรุงไม้ดอกไม้ผลนะ ไม้ใบค่ะ ทำให้ต้นไม้ของเราแข็งแรง ผสมปุ๋ยเรียบร้อยทีนี้เราก็มาทำถุงค่ะจากแมสนะคะคุณผู้ชมก็ใช้กรรไกรนะคะตัดทำตามคลิปเลยนะคะ ปุ๋ยที่เราผสมเมื่อสักครู่ลงไปในถุงเลยจ้า ใส่ 1-2 ช้อนโต๊ะหรือ 2-3 ช้อนโต๊ะได้เลยนะคะถ้าถุงใหญ่ก็เพิ่มปริมาณไปได้นะคะแล้วก็มัดปากถุงแบบนี้เลยค่ะ เท่านี้เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะเราก็จะได้ถุงใส่ปุ๋ยนะคะบำรุงต้นไม้โตเร็วเร่งดอกเร่งผลกันแบบง่ายๆค่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการใช้กันเลยนะคะ แคทลียาค่ะบานรอบ2แล้วนะคะกระถางนี้ก็คือ2ครั้งแล้วนะคะมีต้นใหม่มาเขาก็จะมีดอกมาเรื่อยๆนะคะส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นอีกสกุลหนึ่งค่ะออซิเดียมใบพายค่ะ กล้วยไม้นะคะต้นเก่าต้นโทรมนะคะใบร่วงนะคะทำยังไงอยากจะให้โตเร็วมีดอกไวๆนะคะคุณผู้ชมก็วางเลยจ้า วางตรงไหนก็ได้นะคะตรงกลางหรือว่าริมๆก็ได้นะคะเวลาเรารดน้ำเนาะปุ๋ยเขาก็จะค่อยๆซึมลงไปนะคะ ต้นไม้เราก็จะได้ ปุ๋ยนะคะช้าๆนานๆเขาก็จะต้นแข็งแรงนะคะโตเร็วแบบนี้เลย แคทลียาค่ะ ตอนนี้นะคะได้ต้นใหม่มาแล้วนะคะ ซึ่งต้นนี้แหละนะคะ ที่เขาจะออกดอกให้เรานะคะ มาดูกระถางนี้ ว้าว บานแล้วค่ะ ดอกใหญ่สีสวยสดเลยเห็นไหมคะ ใบก็เขียวงามมากๆนะคะ คุณผู้ชมถ้าไม่ใส่ถุงนะคะ วางก็ใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะ 1 ช้อนเท่านั้นค่ะ โรยเลยนะคะนี่โรยได้เลยนะคะ กระถางละ1ช้อนค่ะ วิธีนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ เวลาเรารดน้ำไปนะคะ ปุ๋ยที่เราให้เขาก็จะค่อยๆซึมลงไป แต่ถ้าเราใส่ถุงนะคะ แบบนี้เนี่ยค่ะ เขาก็จะเก็บแล้วก็อยู่ได้นานค่ะ เป็นเดือนนะคะ แต่ถ้าเราโรยเนาะก็ควรใช้สัปดาห์ละ1ครั้งค่ะ นี่มาดูผลที่ได้นะคะ หลังจากที่วางไปคุณผู้ชมดูต้นเขาสิ แข็งแรงใบเขียวงามมากนะคะ นี่ต้นนี้เห็นไหมคะนี่แหละที่เขาจะให้ดอกเราต่อไปค่ะ ฟื้นฟูนะคะ ด้วยวิธีนี้ได้นะคะ ต้นเก่าๆเนาะอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งตัดทิ้งนะ ใช้ปุ๋ยสูตรนี้เดี๋ยวต้นอ่อนต้นเล็กๆอะค่ะ เดี๋ยวเขาก็งอกออกมาค่ะ หน่อนแม่จิมเห็นแล้ว อยู่ด้านในนะคะ ต้นเล็กๆเนี่ยเห็นไหมคะออกแล้วนะคะ อย่าเพิ่งตัดทิ้งใช้วิธีนี้ฟื้นฟูกล้วยไม้แล้วก็เร่งดอกได้นะคะ มาดูกระถางนี้นะคะ นี่จะเป็นสกุล ออดิเซียมใบพายค่ะ ตอนนี้เห็นไหมคะ ดอกตูมออกแล้วนะคะ เขาจะเป็นลายจุดๆเหมือนลายเสือดาวอะค่ะเนี่ย เวลาบานนะคะ นี่ก็เลี้ยงมาได้เกือบ1ปีแล้วนี่เห็นไหมคะแม่จิ๋มใช้ เนี่ยค่ะใช้เป็นถุง รากเขาจะยาวแล้วก็อวบมากนะคะ ก็จะออกต้นใหม่นะคะ แล้วก็มีดอกแล้วจ้านี่คุณผู้ชมใช้วิธีนี้นะคะ ไปบำรุงกล้วยไม้ได้นะ ชนิดไหนใช้ได้หมดค่ะ นี่ไหมแคทลียาแม่จิ๋มเนาะดอกใหญ่แล้วก็กลิ่นหอมมากโดยเฉพาะช่วงเย็นๆนะคะกลิ่นเธอจะแรงมากชอบนะคะ <laughs> กระถางนี้ก็คนละสีนะคะเนี่ยอันนี้จะเป็นสีชมพูค่ะ ออกไปแล้วแหละนี่แม่จิ๋มยังไม่ได้ตัด แล้วก็ได้ต้นใหม่นะคะ กล้วยไม้นะคะ จะออกดอกให้เราคือต้องมีต้นใหม่เสมอนะคะ แล้วก็อวบด้วย เพราะว่าอย่างแคทลียานี่ต้องเป็นต้นใหม่นะคะ ต้นเก่าเขาจะไม่ออกนะคะ เพราะฉะนั้นต้องบำรุงค่ะถึงจะได้ดอกใหม่แบบนี้นะคะ กล้วยไม้นะคะต้นอวบแข็งแรงดีมากๆคุณผู้ชมดูนะเขาจะสะสมอาหารตรงต้นแบบเนี้ยอวบๆแบบเนี้ยแล้วเขาก็จะให้ดอกค่ะถ้าเราให้อาหารเพียงพออากาศดีนะคะอากาศได้เห็นไหม ดอกออกแล้วจ้านี่งอกออกมาแล้วเห็นไหมคะเนี่ย มาดูต้นนี้ต้นนี้ออกดอกเหมือนกันนะคะออกหลายรอบแล้วนะ ดอกสวยเห็นไหมคะกระถางเดียวกันนี้ออกหลายช่อเลยค่ะนี่ เรามาบำรุงกล้วยไม้ด้วยวิธีนี้กันค่ะ เป็นไงคะคุณผู้ชมไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับการทำปุ๋ยนะคะบำรุงกล้วยไม้นะคะทำให้กล้วยไม้ของเราออกดอกต้นแข็งแรงค่ะคุณผู้ชมสามารถทำได้ทุกท่านเลยนะคะและที่สำคัญไม่ต้องให้บ่อยด้วยเพียงเดือนละ1ครั้งนะคะก็จะออกดอกสวยๆให้เราตลอดทั้งปีเลยค่ะแม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะและก่อนที่จะลาจากกันเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาคู Channel ด้วยนะคะแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขกันทุกวันทุกคนเลยค่ะไปก่อนนะคะพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ